กัณฑ์ที่ 13 นครกัณฑ์ เมื่อความดีเดินทางถึงที่สุด โลกทั้งโลกก็พร้อมน้อมรับ ทุกบททุกกัณฑ์ที่ผ่านมา คือการก้าวย่างของพระเวสสันดรในเส้นทางแห่งบารมี จนกระทั่งในกัณฑ์นคร กัณฑ์สุดท้ายแห่งมหาชาติ คือช่วงเวลาที่ความดีได้กลับคืนสู่ใจคนทั้งเมือง และแผ่นดินก็ร่มเย็นเพราะธรรมะไม่ใช่อำนาจ ในวันนี้มิใช่เพียงพระเวสสันดรที่เสด็จกลับสู่นครสีพี แต่คือการกลับคืนของความเมตตา ความเข้าใจและความศรัทธาที่แท้จริง นี่คือบทสรุปแห่งมหากาพย์แห่งการเสียสละ ที่จะตราตรึงในหัวใจผู้ฟังตลอดไป ขอเพียงเราน้อมใจฟัง อาจไม่ต้องครบทั้ง 13 กัณฑ์ แต่ถ้าเข้าใจนครกัณฑ์ได้แม้เพียงเสี้ยวใจ ก็พอแล้วสำหรับการเปลี่ยนชีวิต หลังจากที่พระเวสสันดร พระนางมัตรี และโอรสธิดาได้พบกันอีกครั้งท่ามกลางป่าหิมพานต์ หลังจากเทวดาได้ประทานพร หลังจากกษัตริย์6พระองค์ถวายความเคารพ ถึงเวลานั้นแล้ว ที่พระเวสสันดรจะเสด็จกลับสู่นครสีพีด้วยเกียรติแห่งธรรม ขบวนเสด็จใหญ่ที่สุดในแผ่นดินเริ่มต้นขึ้น ขบวนเคลื่อนผ่านผืนป่า ฝูงสัตว์ป่าทั้งหลายพากันมาส่งเสด็จ นกฟ้าร้องระงม ดอกไม้บานอัตโนมัติ ลมพัดอ่อน เสียงระฆังแห่งฟ้าเงียบสงัดเหมือนฟังธรรม เมื่อขบวนเข้าสู่ตัวเมือง ประชาชนจากทั่วทุกหัวระแหงหลั่งไหลออกมาต้อนรับ ทั้งเฒ่าแก่ ทั้งเด็กเล็ก ต่างหลั่งน้ำตาด้วยความปิติ ไม่มีเสียงหนึ่งเดียวที่ต่อต้าน ไม่มีคำติติ่ง ไม่มีความเคืองแค้น มีเพียงคำพูดที่เปี่ยมความหมายซ้ำๆว่า พระเวสสันดรกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมธรรมะ เมืองสีพีจัดพระราชพิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ มีการโปรยข้าวสาร ดอกไม้ เครื่องหอม และบรรเลงดนตรีทั่วเมือง แต่พระเวสสันดรตรัสเพียงว่า เราขอกลับสู่แผ่นดินนี้ด้วยเท้าเปล่า เพื่อให้ธรรมะได้สัมผัสโลกโดยตรง จากนั้นพระเวสสันดรจึงเสด็จขึ้นครองราชย์อีกครั้ง พร้อมตรัสคำปฏิญาณพระราชาแห่งธรรมไว้ว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะครองเมืองไม่ใช่ด้วยพระขัน แต่ด้วยขันติ ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยคำสอน และไม่ใช่เพื่อเราคนเดียว แต่เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์โปรดให้ประกาศว่าไม่มีทาสในแผ่นดินนี้อีกต่อไป ผู้ยากไร้ได้รับแจกจ่ายเสบียง ขุนนางต้องลงเยี่ยมราษฎรปีละ2 ครั้ง พระพุทธศาสนาในอนาคตต้องได้รับอุปถัมภ์เต็มที่ ลูกหลานพระเวสสันดรต้องเรียนธรรมก่อนเรียนการปกครอง พระเวสสันดรยังได้โปรดให้สร้างหอธรรมกลางเมือง เพื่อเป็นศูนย์กลางให้ราษฎรทุกคนได้ฟังธรรม เจริญภาวนา และร่วมกันบำเพ็ญทาน ในวันหนึ่ง พระเวสสันดรขึ้นธรรมาสน์กล่าวธรรมแก่ประชาชนครั้งแรกว่า ผู้ใดให้สิ่งของเป็นผู้มีใจเมตตา ผู้ใดให้เวลาเป็นผู้มีขันติ แต่ผู้ใดให้ทั้งหัวใจ เขาคือผู้ให้แท้ ประชาชนทั้งเมืองต่างประนมมือ ก้มกราบด้วยใจอ่อนน้อม แม้ผู้ที่เคยเข้าใจผิดก็มากราบพระองค์พร้อมน้ำตาและกล่าวว่า ขออภัยในความไม่รู้ในวันนั้น แต่ขอให้ข้าได้เป็นส่วนหนึ่งของแสงธรรมในวันนี้ นครกัณฑ์จึงไม่ใช่แค่การกลับมา แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความดีไม่สูญเปล่า คือการประกาศให้ทั้งโลกเห็นว่า ธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งอยู่ในคัมภีร์ แต่มันอยู่ในใจคนที่กล้าให้ และหากใครกล้าเดินตามรอยพระเวสสันดร โลกจะเปลี่ยน และเมื่อพระเวสสันดรได้ทรงครองนครสีพีจนถึงวันสิ้นพระชนม์ พระองค์จึงได้จุติไปสู่สวรรค์ และในอนาคตกาลจะกลับลงมาเกิดอีกครั้ง เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นครกัณฑ์คือกัณฑ์แห่งความสมบูรณ์ครอง เป็นบทสรุปของการเสียสละทั้งปวง เป็นรางวัลของหัวใจที่มั่นคงในธรรม แม้จะต้องร้องไห้ เจ็บปวด หรือเดินลำพัง เรื่องของพระเวสสันดรมิใช่นิทานของผู้ให้ แต่มันคือแผนที่ของผู้มีใจจะเดินทางสู่การหลุดพ้น หากฟังครบทั้ง 13 กัณฑ์ ถือว่าทำบุญใหญ่ แต่หากเข้าใจได้แม้เพียงกัณฑ์เดียวด้วยหัวใจ นั่นแหละคือบุญที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ที่การฟังนานแค่ไหน แต่อยู่ที่เรากล้าทำตามได้เพียงใด